บทสวดธรรมจากกัปปวัตตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพักวาทารานสิยังวิหรารติอสิปัตะเนนมิคทาเยตัตระโคพักวาปันจวัคขิเยพิคุอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปะพชิเตนะนาเสวิตภาโยจะยังกาเมสุกามาสุ ขันริกาโนโยโคหิโนคัมโมปุทุชนิโกอนาริโยอนัตสันหิตตโยจายังอตตกิรามะ ฐานโยโคทุโคอนาริโยอนัธาสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณียานากรณีอุปสมายญาอภิญญายสัมโพธายนิพนายสังวตติ กตมะจะสาพิกเวมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะขู่กรณียากรณีอุปสมัยาอภิญญาาสัมโพธาญานิพนายาสังวัตติ อายเมวะอริโยะทังคีโกมะโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมนัตสัมมาอาชิวสัมมาวายมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโคสาพิกเวมะชิมาปฏิปทา สัทธาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภินยยสัมโพธายะนิพนายะสังวัตตี อิทังโคปานาพิกเวทุขังอริยสัจชาติปิทุขาชราปิทุขามารณัมปิทุขังโสกปริเทวะทุขโทมานสุปายาสาปิทุขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนราติตตมปิทุขังสังคิเตนะปัต ปัญจุปาทานคันธาทุกขาอีทางโขปนภิิขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยาอย่างตัณหาโปโนภวิภาวิกานันทิราคาสหคตาตตระตตะราพินันทินีเสยทีทางกามตัณหาภวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปนภิิขเวทุกขนิโรธอริยสัจจัง โยตัสตัสสาเยวตันหายาเสสวิระคณิโรโทจะโคปตินิสโคมุติอนารโยอิทังโคปนาภิกเวทุกขนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจอายเมวอริโยอัทถังขิโกมัก โคเยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรมมตโตสัมมาอาชโวสัมมาวาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโขปนิทางทุกครังอริยสัจปริญเยยันติเมพิกเวปุเพอนันสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกครังอริยสัจปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิอิทังทุขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิกเว ปุเพอน,นันนสุเตสุธรรมสุจักคุ้งอุทธปาทิยานางังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอารโกอุทธปาทิตังโคปนิทางทุขสมษทโทย อริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโกอุทธปาทิอิทังทุกขนินรโทอริยสัจจันติเมพิกเว ปุเพอนุสุเตสุธรรมเเมสุจักขุงอุทธปาทิยานางอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโกอุทธปาทิตังโคปนิทางทุขันนิโรโธอริยสัจจาังสัจฉิตปพันติเมภิกขเวปุเพอนันส,สุเตสุธรรมเเมสุจักขุง อุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโรโกอุทปาธิตังโคปณิทางทุกคนิโรโทอริยสัจจังสัชิกตันติเมพิกเวปุเพอนันุสูเตสุธรรมเมสุจกคุ้งอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโรโกอุทปาธิอีทางทุคนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิยานาังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอโรโกอุทะปาทิ ตังโขปนิทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานอริยสจัจจงพาเวตพันติเมพิกเวปุเพอน,นันสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิยนานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโกอุทธปาทิตังโขปนิทางทุกขนิโรธคามินปฏิปทาน อริยสัจจางภาวิตันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิยาวกิวันจะเมพิกเวอิเมสุจัตุสุอริยสัเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังยะนัสสนา นาสุวิสุทังอาโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวะเกโรเกสมาระเกสพรามหมะเกสสมณพรามหมะนิยาปชายะสเทวะมนุษายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาตจากโเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวตัง ทวารสาการังยาถาภูตังยานาทศนาสุวิสุทังอโหสิอทาหังพิทเวสเทวเกโรเกสมารเกสพรามหมะเกสสัมมณพรามหันนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานั่นจะปนณเมทัสนาอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินทิธานิปุนาโวติธรรมวจะคกวาอัตตมนาปัญจวขิยาภิกขุพักวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนณเวยากรณสมิง พันยมาเนอยยสมโตโกณธัญสาวีระชางวีตมรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิตสมุทยาธรรมังสพันตังนิโรธธรรมันติปาวติเตจารควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัม อาขวตาภารณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยาโนตระังธรรมาจากกลงประวัติยังปฏิวัติยังสมเนนะวาพระามหามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมามมนา วาเกนะจีวาโรกัสมินติภูมานังเทวนังสัทังสัตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธรมนุสสาวสุงจตุมหาราธิกนังเทวนังสัทังสัตตวาตาวติงสาเทวาสัทธรมนุสสาวสุงตาวติงสานางเทวนังสัทังสัตตวายามาเทวาสัทธรมนุสสาวสุงยามาเทวา ยามนังเทวานังสัตทังสุตตะวาตุสิตาเทวาสัทธรรมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตตะวานิมานารติเทวาสัทธรมนุสาเวสุงนิมานารตินังเทวานังสัตทังสุตตะวาปารณิมมิตวะสวัตติเทวาสัทธรมนุสาเวสุงปารณิมมิตวะสวัตตินังเทวาสัตถังสุตตะวา พรามหามกาญิกาเทวาสัตวมนุสาเวสุงเอตามภาขวตาภารณสิอยังอิสิปตันเนนามิคทาเยอนุตตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอปฏิวติยังสมเนเนนวาพรามหามเนนาวา เทเวนวามาเรนวาพรามหามุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติอิติหาเตนะคเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพระรามหามโรกาสะโทอภูคัดคจิอายัณจะทัสสาหาสีโรกาธาตุสังกรรมปิสัมปะกรรมปิสัมปะเวทิอปปามานจะโอราโรอภโสโโรเกปตุระหสิอติกรรมเมวะ เทวนังเทวานุพาวังอัโคอภควาอุทานังอุทเนสีอัญญาสีวตโพโกณทันโยัญญาสีวตาโพโกณทันโยติอิติหังอายะสมะตโกณทันยสะัญญาโกณทันโยเตววานังอะหสีติ